ทำไมแม่ถึงยอมให้เลี้ยงหมา ว่าด้วยเรื่องเนี้ย
<laughs>
คือมันต้องเล่ายาวค่ะ
ขอมาประมาณ
ขอไปประมาณตั้งแต่ถ่ายคลื่นชีวิตอ่ะเนาะ
3-4 ปี อ่า อืม
เท่าไหร่แล้วอ่ะมันเป็นตุ่ม
ไม่ต้องพูดตรงนี้
เท่าไหร่แล้วอ่ะคลื่นชีวิต
ประมาณ3-4ปีได้
3-4 ปีขอมา3-4 ปีแม่ไม่ให้เลี้ยงเลยจนเราพาไปดูที่คาวาเลียฟาร์มเนี้ยแม่ก็ยังไม่ให้เลี้ยงอยู่ดีจนมามัดมือชกเพราะว่า พี่โนซื้อให้ <laughs> พี่โนซื้อให้ก็แล้วแม่ก็แบบ
ไม่
โอเคเห็นเป็นวันเกิดเราใช่ไหม
ใช่แล้วอีกอย่างคือความโชคดีของน้องก็คือหนึ่งพี่โน่ซื้อให้สองมีส้มปล่อยมาอยู่กับเรา
ใช่ใช่เรามีเพื่อนมาอยู่ที่แบบระวังใจได้ว่าถ้าเราไปถ่ายละครหรือว่า
อ่า อืมไปไหนไกล
ไปข้างนอกไกลๆอะไรเงี้ยก็จะมีคนมาดูแลน้องหมาให้เรา
ๆอืม เพราะว่าเราแค่ห่วงคนดูแลตอนที่ไม่ให้เลี้ยง
ใช่แล้วส้มปล่อยตอนเนี้ยส้มปล่อยก็หลงรักอาญามากๆเป็นหมาของส้มปล่อยอีกหนึ่งคน ทำไมถึงชื่ออาญา <laughs> คำถามนี้มาอีกรอบหนึ่งเพราะว่า โอ้ย อาญาค่ะ เอา หนูลงไปวิ่งเล่นก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า ชอบตัวละครอาญาจาก Game of Thrones ค่ะ มีอาญาแล้วแบบดีมากเลยต้องขอบคุณแม่แล้วก็ ส้มปล่อยแล้วก็พี่โน่ค่ะที่จัดการอาญามาได้จัดการอาญาไม่ใช่เอาอาญามาให้เราเลี้ยงได้ หนังเรื่องโปรดที่ดูซ้ำไม่เบื่อ จริงๆตอนนี้ชอบเรื่องอะไรนะแม่ของเกาหลีอ่ะที่ดู The Classic ค่ะ <laughs> เป็นคนชอบดูหนังรักแบบโรแมนติกอะไรเงี้ย ชอบ The Classic ชอบ The Notebook ชอบ ที่ดูแล้วก็ดูซ้ำดูซ้ำอีก
างนะผมแนะนำให้ไปดูหนังเรื่องนึงผมชอบมากแล้วดูทีไรเป็นหนังเกาหลีที่ ผมชอบมากที่สุดเลยนะ ชื่อเรื่องว่า The Classic เป็นหนังนะ ชื่อเรื่องว่า The Classic ชื่อไทยชื่อคนแรกของหัวใจคนสุดท้ายของชีวิต